เอาตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้วครับนะจู
เย้
เอาล่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะเอาล่ะผู้ช่วย
เดี๋ยวเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาผมบอกว่า
เอาว่า บอกว่า
ทำไม
ทำไม
ไปเริ่มกันดิ
เอาไม่แค่นี้เหรอ
ว้าววันนี้เราจะใช้
เอาเราผู้ช่วยเปิดจากประสบการณ์แล้วคุณชำนาญเรื่องนี้มาก เอ๊ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเปิด เอาล่ะตอนหลังจากที่เรามีชำนาญแล้ว
เดี๋ยวเราจะบอกด้วยนะว่าการสร้างยังไงเพราะว่าบางคนอาจจะสร้างไม่เป็น
ใช่อาจจะมีความรู้นิดนึงนะรู้สึกเราจะได้รถชมพูด้วยแฮะ
อุ้ยรถสีขาวผมชอบสีขาวมากเลยนะท่าน
เดี๋ยวเราจะไปรถตู้นะรถตู้
ฟังผมก่อน
อะไรเหรอ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ทัชสกรีนเลย
เขาอัปเดตเหรอ
เฮ้ยผมผ่านไปได้ไงเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่บนนี้เลยแล้วคุณขับ
มันจะไม่ช้าเหรอ
มันเบรกของได้ไหมไม่อะไรเดี๋ยวเราใส่ย้อน
ไปเลยเราประกอบไปกันเร็ว
ไปไปตื่นเต้น
เอาล่ะเราจะใส่สิ่งนี้หม้อน้ำ
เดี๋ยวดูก่อนมันมีของเว้ย เฮ้ยเขาเปลี่ยนอันนี้แล้วเมื่อก่อนมันบั๊กไปอยู่ข้างในจำได้ไหม อันนี้มาดูเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอประกอบแล้วเอาของออกมาข้างนอกคุณเอาของออกข้างนอกได้ไหม
คุณมาดูก่อนอันนี้เมื่อก่อนเราดึงยากมากเลยนะที่เราไปฝึกมา
อ่ะฮะ
น้ำมันน่ะเมื่อก่อนมันเข้าไปอยู่ในโต๊ะใช่ไหมตอนนี้มันออกมาจากโต๊ะแล้ว โคตรดีเลย
จริงดิ
ใช่ เดี๋ยว เราจะใส่ล้อใหญ่นะเพื่อความไว
แล้วนี่คืออะไรวะมันบั๊กอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวมันเป็นอย่างงี้
ใส่ล้อใหญ่
ฮะ
นะ
บั๊กเลยวะเนี่ยทำไมของมันแยกร่างได้
ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่รู้มันเฮ้ยตอนแรกมันไม่ใช่มีขนาดนี้นะ ผมว่าเก่งบั๊กแน่นอนเฮ้ยอย่ามาบั๊กกันตอนนี้นะครับ ผมไม่เอานะไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บักน่ากลัวตายมันดิ
ผมไม่อยากเริ่มใหม่นะครับทุกคน เอาล่ะหลังจากนี้นี่คือการสอนผมนะก็ ผมขี้เกียจไปสอนรถกระบะนะเอารถตู้ดีกว่ารถตู้เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยมีเครื่องยนต์อยู่2เครื่องใช่ก็คือหม้อน้ำกับเครื่องยนต์ตรงโน้นใช่เรียกเครื่องยนต์นะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ เฮ้ยถ้ามันคน
เอาล่ะแล้วประตูเนี่ยก็ประกอบง่ายๆ
ว่า
คือ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าประกอบยังไงนะเห็นชีอะไรอะไรเดี๋ยวก็สอนคุณดูแป๊บแป๊บ
ลงมาลงมาตกใจเลย
อะไร
ลงมาใต้ชั้นใต้ดิน น่าโคตรหลอน คุณลองดูนะแล้วหันมานะนี่ทำท่าตามผมทำท่าตามผม
นี่เหรอ
ทำท่าแล้วหันหลังไป
อะ
หันหลังไป
อะไรวะเนี่ย
โคตรน่า
โอ้ยหลอนจริง
กลัว มองเราถ้าจ้องนานๆนะ
เอาไปทิ้งเลยเอาผมจะทิ้งเลยพ่อช่วย
เรา มันเหมือนตามหลังเรานะ
ผมโดนจับสแกร์ตายคาทีแน่
<laughs> น่ากลัวกลายเป็นเม็ดผีเหรอ
เอาโอเคนะหลังจากผมจะบอกว่านะการเราจะกดอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือเราจิ้มอยู่ก็ได้หรือว่าไม่ต้องก็จิ้มนะนี่ผมไม่จิ้มเลยผมจิ้มประตู
คุณหัวหอม
คือกดแค่ประตูใช่ผมมันทุกคนก็สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะมันก็กดได้ แต่ถ้าใครอยากกดแบบไกลๆเลยอะ
คุณ
ทุนเนี่ยเขาทำได้นะ
ผม
มันทำได้
มา
นี่ ผมมันชี้ละ มันต้องลิงอะมันต้องใกล้หน่อยรัศมีมันโอเคมาเนี่ยประมาณนี้คือกดได้นะได้ไกลแค่นี้
คุณ มัน
อะไรอ่ะ
ลากโคตรยากเลยอ่ะ
มันเป็นขู่คุณลากคุณนี่คือเป็นเดอะฮักเหรอ
<laughs> อ๋อมันต้องใส่ล้อก่อน อ๋อ
จึ๊บ โอเค
ดูดีเนาะ
ต่อไปเลยคือกดตรงรูปคือกดตรงนี้เลย แต่มันอาจยากสำหรับบางคนนะสำหรับมือใหม่แล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะใครที่เติมน้ำมันนะ เราต้องเปิดฝา2 ทีด้วย
ใช่เดี๋ยวมันสอนก็ได้เดี๋ยวคนอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวมันทำให้เห็นแบบเห็นเลย อันนี้คือ เราคือก็ผมสอนแล้วก็คือกดไปเลยกดไปแล้วก็หยิบ
อีคุณดูมานั่งเลยมานั่งเลยมานั่งมานั่งมานั่ง
ไม่เอาไม่เอา
มา
ทำไมผมต้องเล่นด้วยไม่เอา
นั่งไม่นั่ง
ไม่ เฮ้ยผมต้องสอนคนดูก่อนสิ
เฮ้ยคุณวันนั้นผมอยากนั่ง
โอ้มา
แล้วลองนั่งนะทำไม เดี๋ยวความจริงเราก็ลากของได้นะเก็บไว้ทีเดียวลากของเฮ้ยโคตรเท่อะ
เดี๋ยวโอเคเอ้ยออกไป
เดี๋ยวผมไปเก็บละ
โอเคเดี๋ยววิ่งแป๊บ
ความจริงเราสามารถเก็บของได้นะ
สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ารถนี้มันต่อไอ้นี่ตรงไหนนะคือมันต่อข้างในเลยนะคือ
โอ้ย
มันจะยากตรงนี้แหละ
โคตรเท่
อะไรเหรอ
โคตรเท่
โอเค ยากนี่แหละคือเราเอาเครื่องยนต์ออกยากคือเอาอันนี้ต่อยากนะคือเราต้องยัดมันไปข้างในคือ ถ้ารถบัสเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะบั๊กหรือเปล่า
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
นี่ เราต้องกด
คุณมานี่
กดสิแป๊บนึงผมสอนอยู่ มันกดยากนี่แหละ
คุณมานี่
มาไหน
ดู
ขุดเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ผมก็ที่สอนคนดูเหมือนกันนั่นแหละ
แป๊บ
สอน
ผมต้องนั่งอ่ะ
ผมจะสอนคนดู ล้างรถคุณดูอาจจะล้างไม่เป็น
ผมล้างเป็นเหมือนกันนะ
แต่ว่าผมจะสอนคนดู
โอเคเดี๋ยวเขาจะเป็นไกด์นะไกด์สอน
ดูผมนะ อ่ะแต่กล้องมา
ครับ
ก่อนที่เราจะล้างนะเรากดดิน กดตรงไหนก็ได้ความจริงอะถูไง
มันก็ แค่ถูก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ถูเราต้องกดฟองด้วยแล้วก็ถู
มันไม่มี
มันมี
มันมีตรงไหน
อย่าเถียงผมเป็นคนเริ่มนะ
เออ
รู้ไหมว่าทุกคนรู้ไหมว่าความจริงเขาลงไม่ได้ เขานั่งโซฟาแล้วใช่ไหมแล้วเขาลงไม่ได้แล้วผมสอนเขาก็คือกดไปลงไปข้างนอก
โอเคสะอาดละ อ่ะเดี๋ยวผมสอนด้วยว่าเวลาว่ามันลงยังไงด้วยแล้วกันเผื่อใครแบบจะเหมือนสมกับผมแล้วคุณเอามาต่อไหมอ่ะผมไม่อยากได้อ่ะ
เขา อ๋อผมอยากได้อ่ะเอาไว้ยกของเยอะๆไงครับ
เดี๋ยวผมต่อนี่ด้วย
ความจริงมันใส่ของได้นะ มันไม่หล่นด้วย
ตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะ มันต้องต่อแล้วนะ ต่อดิ ต่อ เร็ว ฉันแค่ไม่อยาก มันนั่งอะคน
อุ้ย
<laughs> คือรถยุกรถตู้มันยากครับอันนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร
ว่าความจริงมันมีที่ปั๊มน้ำมันด้วยเห็นไหม
มันมีด้วยเหรอ
ปั๊มน้ำมันไง
ผมไม่รู้มันมีหรือเปล่านะคือว่าเคยเจอแล้ว
ปั๊มน้ำมัน
โจน่าไม่น่าเคยเจอนะ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
คุณมาช่วยผมได้ไหมเราจะไม่ได้ออกก็ตอนนี้แหละ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน เอ้า
ช่วยผมอ่อย
อะไร
รถมันไม่เสร็จดีเพราะคุณนี่แหละ
เพราะอะไรแล้วคุณต้องการอะไรเนี่ย
ช่วยประกอบรถได้ไหม please
คืออะไรอ่ะ
ประกอบอะไรก็ได้ที่ประกอบได้อะ
คืออะไร
คืออะไรก็ได้
คืออะไร อันนี้เหรอ
สุดท้ายเขาก็ต้องประกอบเอง
ใส่ไม่เป็นอ่ะ
แล้วก็ผมขับรถเองด้วยผมเป็นคนมีสิทธิ์ขับด้วย
ไม่
ไม่ไม่โอ้เขา
อ่ะ ผมประกอบแล้วผมประกอบแล้ว
ไม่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 คุณสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้ว
ทำไม อ่ะ
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เร็ว
ถึงทำอย่างนั้นคุณก็ไปไม่ได้หรอกนะไม่เติมแบบว่าคุณจะออกอ่ะ
โอเคคลิปนี้ก็ไม่ประโยชน์อะไรเดี๋ยวเอาจบคลิปเพียงแค่นี้เลย
เอ้ยไม่ได้ส
ก็ผมขอขับเดี๋ยวเราผัดกัน
ิ
โอเคไหม ก็ผมแค่มาอยากขับรถเฉยๆอ่ะ
คุณหรือคน มือเข้าไปดีกว่าล่ะผมเพิ่งรู้ว่ามันมีล้อใหญ่ด้วยคือแบบมันมีล้อโคตรใหญ่ผมสามารถเอาไปต่อในล้อแล้วนั่นได้นะ
เฮ้ยคน มันเดินมาแล้ว
ไหนคน